สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี ยามเช้านะครับ วันนี้ผมมีเรื่องดีๆมาเล่าให้ฟัง เรื่องนี้คือ ชื่อเรื่องนะครับ กรรมที่ส่งผลให้หนีตาย กรรมที่ส่งผลให้หนีตายนะครับ เป็นหนังสือนะครับของพระเดชพระคุณ ดอกเตอร์แม่ชี ทศพร วชิระบำเพ็ญ เนื้อหาเป็นยังไง มาลองฟังดูนะครับ มีโยมสาวคนหนึ่ง เดินเข้ามาในศาลาธรรม หน้าตาบวมบวมปูด ร้องไห้ไม่หยุด มาบอกกับแม่ชีว่า อยากให้แม่ชีช่วยบอกวิธีแก้ไขให้ด้วย เพราะทุกข์ มากมาย ไม่รู้ว่าเพราะอะไรสามีถึงทุบตีทุกวัน แม่ชี ก็ต้องบอกให้โยมหยุดร้องไห้แล้วเริ่มถามว่า แม่ชีถามว่า โยม ชอบพูดจายอกย้อนพ่อแม่ ใช่ไหม โยมตอบว่า ไม่เข้าใจค่ะแม่ชี แม่ชีกล่าวว่า ก็เวลาแม่โยมบอกให้โยมหยิบอะไรให้ โยมก็ตอบว่าแม่หยิบเองสิ แล้วโยมก็ชอบแสดงอภินิหาร หนีพ่อแม่ไปเที่ยวตอนกลางคืน พ่อแม่ต้องร้อนใจอยู่ตลอดเวลา ว่าเมื่อไหร่โยมจะกลับมา พอโยมกลับมา โยมก็สะบัดใส่พ่อแม่ ว่า ไม่รู้จะรอทำไม จะบ่นทำไมรำคาญ เดินกระแทกเท้าขึ้นบันได ไม่แยแสพ่อแม่ที่ร้องไห้ กับความก้าวร้าวของโยม ตอนโยมยังไม่รักใคร โยมไม่ต้องรับกรรมกับสิ่งที่โยมทำ แต่ เมื่อโยมรักใครเมื่อนั้นแหละ คนรักของโยม จะกลายเป็นนักมวยทันทีเขายิ่ง ทุบตีโยมมากขึ้น เมื่อโยมยอกย้อนด่าทอพ่อแม่ เวลาที่โยมถูกซ้อม กรรมที่เดินกระแทกเท้าแสดงความไม่พอใจต่อพ่อแม่ ส่งผล เป็นเท้ามากระแทกหน้าตาและร่างกายทุกวัน วันนี้ มาพบแม่ชีเพื่อถามว่า เขาเป็นเนื้อคู่ของโยมหรือเปล่าใช่ไหม แม่ชีจะบอกให้ พ่อแม่ร้องไห้กี่ครั้ง โยมก็ต้องรับกรรมเป็นสองเท่าทวีคูณ ถึงจะเปลี่ยนคู่ กรรมก็ไม่เปลี่ยน ใครมาก็ซ้อมโยมทุกคน ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะครับ เรื่องพ่อแม่ เรื่องของพระภิกษุสงฆ์นะครับ หรือผู้มีพระคุณทั้งหลายก็ต้องระมัดระวังนะครับ จริงเท็จยังไงก็ลองพิจารณาดูนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ